ก็นโยบายก็อย่างที่เราออกมาครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใน1วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
เราจะให้ทางโรงเรียนเนี่ย ประสานกับทางผู้ปกครองและมีการร่วมรับฟังความคิดเห็นของเด็กว่า
อืม
อยากจะได้วันไหนหรืออยากจะได้มากกว่า1วันอันนี้คือเราเปิดโอกาสให้ร่วมพูดคุยกันเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็ครับคือนอกเหนือจากเรื่องหลักการที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยมันก็จริงๆเรื่องนี้เราคุยกันมานานตั้งแต่ท่านผู้ว่าอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ท่านรองสารนท์เข้ามาดำรงตำแหน่งแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้
ค่ะ
รีบตัดสินใจแต่ว่า
ค่ะ
เรา ทำตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีชุดคำสั่งมาแล้วเราก็มีการพูดคุยร่วมกับเครือข่ายต่างๆนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราไอชุดคำสั่งที่ท่านรองปลัดเพิ่งเซ็นเนี่ยเพิ่งออกมา
ค่ะ
เมื่อนานนี้นะครับเพิ่งสัปดาห์นี้นะครับก็เพราะว่าเรามีการพูดคุยเพื่อให้มันตกผลึกให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราก็มาเรียนรู้กันครับผมเชื่อว่าถ้ามันมีอะไรดีเราก็ต่อยอดไปมีอะไรที่มันต้องปรับปรุงเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงครับ
อืมค่ะก็เดี๋ยวให้แต่ละโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครก็คุยกัน3ส่วนเนาะมีโรงเรียนผู้ปกครองแล้วก็ เด็กนักเรียนมานั่งพูดคุยกันว่าเราจะ คุยกันเรื่องชุดนักเรียนว่าจะใส่อะไรยังไงกันกี่วันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็1วันต่อสัปดาห์
อย่างน้อยคือ1วันต่อสัปดาห์ครับที่เรา
อ่า
กำหนดไว้ครับ
ค่ะคือโรงเรียนกทมก็มีหลายระดับนะคะคุณเอกวรัญญูก็ อนุบาลประถมมต้นมปลายนะคะอันเนี้ย แนวเนี้ยอันนี้คือ ทุกระดับของโรงเรียนในกทมเลยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะมปลายก่อนมต้นหรือยังไงคะ
ครับจริงๆเรื่องนี้คือทุกระดับของโรงเรียนกทมเลยครับแต่ว่าอย่างที่คุณนฤมลพูดมาประเด็นน่าสนใจครับมันคือว่าถ้าในระดับประถมศึกษาครับ
อืม ค่ะ
เด็กก็อาจจะไม่ได้มีการเขาเรียกว่ายังไงคือ ถ้าเป็นมัธยมปลายเนี่ยเขาก็เริ่มโตมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะมีความถ้าผมเชื่ออย่างนี้นะเชื่อว่าเขาก็จะมีความตื่นในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องๆประถมเนี่ยจะไม่ตื่นตัว
อืม ค่ะ
แต่ว่าการพูดคุย การนำเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆก็ต้องมีทิศทางในการฟังที่อาจจะมีความแนวทางเดียวกันแต่ว่าการรับฟังความเห็นอะไรก็คงต้องเป็นวิธีการที่แต่ละช่วงวัยก็คงจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่หลักๆก็คือ
อืม
ทุกคนจะได้การมีส่วนร่วมและก็เห็นพ้องกันครับแล้วเป็นเรื่องดีด้วยนะครับที่ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้แสดงความเห็นกัน
ค่ะ
บางคนอาจจะแสดงความเห็นที่ไปสุดทางแต่สุดท้ายในช่วงของกระบวนการเรียนรู้เนี่ยคือเด็กๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะร่วมรับฟัง
อืม ค่ะ
แสดงความเห็นที่ เกินไปเขาก็จะคอยมีเพื่อนๆเขาคอยบอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ ใครที่ไม่แสดงความเห็นเพื่อนๆอาจจะกระตุ้นนะมาแสดงความเห็นร่วมกันหน่อย
อืม
อันนี้มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมฮะ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะที่ผ่านมาเราทุกคน กันไปหมดแต่สังคมจริงๆแล้ว ทุกๆคนมี มีข้อแตกต่างของตัวเอง
อืม
และทุกคนก็มีจุดเด่นของตัวเองแต่ประเด็นคือเราจะอยู่ร่วม ความแตกต่างนั้นในสังคมได้อย่างไร คือผมว่านี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญในการฝึกการเรียนรู้ไปในตัวครับ
อืม อืม